ท่านที่ปรึกษารองผู้ว่าราชการจังหวัด เชียงใหม่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก
มีความสุขโดยรายได้ในการทำบุญจะได้นำไปสมทบทุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ถามด้วยความห่วงใย
ในพื้นที่ตำบลแม่แฝกและแม่แฝกใหม่
ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝันนั้นมันไม่ง่าย
อ่าเก้าอี้หันหน้าเข้า หันหน้าเข้าไปหาเต็นท์พระนะครับ เต็นท์กลางนี่เป็นเต็นท์พระกับเต็นท์ อ่า วี ไอ พี นะครับ เต็นท์กลางนี่นะ พระหันหน้ามาทางเฮนะครับ
แต่วันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน ขุนเขาหรือขวากน้ำ
ปล่อยปลาเป็นลำดับต่อไปนะครับ
แมนให้สัญญาณตัวหน่อยเพิ่นอยู่ไหน
ครับ หากท่านประธานพร้อมทาง
มังคะเลอปราชิตาปาลังเกเสเสปะทเวโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
เพราะเขาใจถังใจกระมังตักมันค่อนข้างยากนะครับมันต้องใช้สวิงหลวงสุเทพนะครับเพิ่น ครับจากบ่อพระหลวงเลยนะครับเพิ่นอนุบาลใหญ่แล้วนะครับ ครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ